สวัสดีครับนานา FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพานานา FC ทุกท่านนะครับมาดูน้ำมันดีเซลที่อยู่ใน เสื้อกรองน้ำมัน ดีเซลตัวนี้นะครับหรือว่าเสื้อกรองน้ำมันโซล่านะครับขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนนะครับ กรองโซล่าตัวนี้นะครับยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ไฟที่แจ้งเตือนการตันของกรองโซล่าก็ยังไม่โชว์นะครับเดี๋ยวพานานา FC ทุกท่านมาดูสภาพ น้ำมันดีเซลที่อยู่ในเสื้อกรองโซล่ากันนะครับหรือว่าอยู่ในเสื้อกรองดีเซล ขออภัยครับหรืออยู่ในเสื้อกรองน้ำมันดีเซลตัวนี้กันนะครับ ขออภัยนะที่ทุกท่านด้วยนะครับ เป็นคลิปสดเนาะนะครับผมขออนุญาตไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แบบสดๆกันไปเลยเนาะนานาทุกท่าน ข้างในจะเป็นน้ำมัน B7 นะครับ ธรรมดาเลย อันนี้เป็นเสื้อกรองน้ำมันโซล่าของเจ้าอ้วนดำสุดหล่อนะครับ Isuzu Mu X 3.0 4x4 ปี 2017 มาดูกัน ขออนุญาตปั๊มแยกไล่น้ำมันลงมาหน่อยนะฮะ พานานา FC ทุกท่านมาดูสภาพข้างใน นานา FC เห็นอะไรไหม เห็นไหมครับ เขามีฝุ่นอยู่ใช่ไหม ฝุ่นสีดำๆไม่รู้ว่าเนี่ย นี่สีดำๆเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยสีดำๆเนี่ยนะครับเพียบเลย เนี่ยเพียบเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ผมแนะนำ นานา FC หลายๆท่านนะครับ ว่าควรจะระบาย น้ำมันดีเซลนะครับที่อยู่ในเสื้อกรองน้ำมันดีเซลออกด้วยนะครับ ทุกๆครั้งนะครับหาก นานามีโอกาสเนาะนะครับที่ เปิดห้องเครื่องนะครับหรือว่า service ห้องเครื่องนะครับควรจะถ่ายน้ำมันดีเซลที่อยู่ในเสื้อกรองน้ำมันดีเซลหรือว่าเสื้อกรองน้ำมันโซล่าออกมาด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีฝุ่นลักษณะนี้ เนี่ย ฝุ่นสีดำๆเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ หรือถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นนะครับ มันก็จะมี ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคล้ายๆเจลอะ ประมาณเป็น คล้ายๆเจลอะนะครับ ที่อยู่ในน้ำมันดีเซล ที่อยู่ใต้เสื้อกรอง นะครับ เราต้องถ่ายเขาออกมาด้วย นะครับ ระยะถ้าเอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือหากนะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องเนาะ นะครับ ก็ควรจะถ่ายน้ำมันโซล่าที่อยู่ในเสื้อกรองโซล่านะครับ หรือว่าถ่ายน้ำมันดีเซลที่อยู่ในเสื้อกรองน้ำมันดีเซลเนี่ยออกมาด้วยประมาณนี้ นะครับ จริงๆนะ FC ไม่ต้องยกเสื้อกรองลงมาก็ได้นะครับ สามารถ ถ่ายที่ ในห้องเครื่องได้เลยนะครับ ก็คือถอด ตัวนี้ขึ้น ยกเสื้อกรองขึ้นนะครับ แล้วก็เอาถุงหูหิ้วครับ หนาๆหน่อยนะครับ เป็นถุง ที่เอาไว้ใส่ ก๋วยเตี๋ยวอะ ที่เวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวหลายๆถุงใช่ไหม เขาก็จะใส่ ถุงหูหิ้วแบบนั้นมาที่แบบหนาๆหน่อยอย่างดีหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เอามาครอบนะครับ แล้วก็เปิดระบาย พอเปิดระบายเสร็จก็ปิด ปิดก็เอาถุงหูหิ้วออกมาแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ ที่ผมถอดออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าก็อยากจะเนี่ย ก็คือข้างบนอ่ะมุมกล้องมันไม่มี นะครับ ถ้ามีมันก็อยู่ไกลมาก นะครับนานา FC ก็จะไม่เห็นเนาะนะครับ ผมก็เลยถอด เสื้อกรองโซล่าลงมาลักษณะนี้นะครับ จริงๆถ้าถอดลงมามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนานา FC ทุกท่าน ผมเชื่อว่านานา FC ของผมทำได้อยู่แล้วนะครับ สบายมากๆ ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เนี่ยพยายามให้เขาไหลให้หมดเนาะ อ่ะประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ใช่การแจ้งเตือนเนาะนานาจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็ได้ก็สุดแล้วแต่นะนะครับ แต่ถ้าถ่ายได้ <coughs> ขออภัยนา FC ด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ ช่วงนี้โอ้ยอากาศร้อนมาก นะครับนานา FC ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าถ่ายมาทุกรอบที่ผมถ่ายนะครับ เนี่ยก็จะมีเนี่ย พวกเศษอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมถ่ายบ่อยนะครับหากนานา FC ทุกท่าน ไปถ่ายที่รอบ 40,000 กิโลเลยนะครับ หรือรอบที่ไฟแจ้งเตือนกรองโซล่าตันเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีฝุ่นเยอะกว่านี้ อันนี้ผมเปลี่ยนถ่าย ผมถ่ายออกทุกๆ 10,000 กิโล มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันดีเซล B7 นะ ไม่มีหัวเชื้อด้วย เป็น B7 เพียว นะครับ ประมาณนี้ น้ำมันตัวนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าสามารถเทกลับเข้าไป ที่ถังน้ำมันก็ได้นะครับ หรือหากนะ เอาสบายใจ ก็ทิ้งไปเลยก็ได้ หรือที่บ้านนานามีรถการเกษตรอยู่อย่างรถต๊อกแต๊กรถอีแตนอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ ก็คือเทด้านบนเนี่ยเทน้ำมันที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็เหลือด้านล่างไว้นิดนึงให้เขาเกาะฝุ่นเอาไว้แล้วก็เอาไปทิ้ง นะครับ ประมาณนี้การทิ้งก็ทิ้งในถังขยะสีแดงเนาะ นะครับ ที่เป็นขยะอันตรายที่เป็นถังขยะอันตรายประมาณนั้น นะครับ ตรงนี้ก็เช็ดทำความสะอาดดีๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งคืนกลับเข้าไปแค่นั้นเองนะครับนานา FC ทุกท่าน ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะนะครับ ประมาณนี้ โอเค ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ถ้าถอดลงมานะระวังนะครับ อย่าให้น้ำมันดีเซลโดนปลั๊กนะ ถ้าโดนปลั๊กก็ใช้สเปรย์ทำความสะอาดอันนี้ขออภัยครับ อีกครั้งหนึ่ง เวลาถอดลงมาเนี่ยนะครับนานะควรระวังอย่าให้น้ำมันดีเซลโดนปลั๊กนะครับ เพราะปลั๊กเขาจะกรอบได้นะครับ หรือว่า เขาจะไม่แห้งอ่ะน้ำมันดีเซลเขาจะไม่แห้งนะ ครับเขาก็จะ อาจจะช็อตได้นะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปเดี๋ยวไฟจะโชว์นะครับ หากโดนขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็ใช้ contact cleaner นะครับ หรือน้ำยาหรือว่าสเปรย์ล้างทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่ไม่ใช่น้ำนะครับ ที่เขาระเหยได้เร็วๆอ่ะนะครับ ฉีดนะครับ ก่อนที่จะไปประกอบประมาณนี้นะครับนานา FC ทุกท่าน